ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่อง แคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการบ่มมะม่วง นะครับ พ่อค้าแม่ค้าหลายคนนะครับหรือว่าพี่น้องที่มี บักม่วงนะครับต้องการกินบักม่วงสุกนะครับที่ผิวสวยๆนะครับ ก็ต้องมาพึ่งพาวิธีการบ่มนะครับผมนี่บักม่วงแก่ๆที่เราเก็บมา มื้อนี้คลิปนี้ อาจจะพามาเบิ่งขั้นตอนการห่อแก๊ส นะครับเบิ่งกันเลยครับ เอาเลย การห่อแก๊สก็คือ อ่าแก๊สที่เราใส่บ่มบักม่วง นะครับ ก่อนที่เราจะไปเน็บนะครับไปสอด ในถุงบักม่วง ปริมาณ หลายปานใด
หนึ่งช้อน
ประมาณ ช้อนหนึ่ง นี่นะครับ
สิบ สิบก้อน
กระดาษหนังสือพิมพ์ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งสัดๆใส่หนึ่งแผ่นแบบนี้นะครับ ดึงออกมา นี่นะครับหนึ่งแผ่นนะครับว่าแม่นแผ่นพับแผ่นเดียวจังซี่ นะครับแล้วก็พับครึ่ง อ่าพับครึ่ง จะพับยังไง
พับมุม
เออแล้วก็พับมุม ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ พับครึ่งแล้วก็พับมุมอ่ะลุยเลย เออแล้วก็ห่อ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับการ บ่มบักม่วงนะครับ แนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ ซื้อบักม่วงมาบ่มเองต้นทุนมันจะหน่อย หรือพี่น้องที่มีสวน นะครับ ที่มีสวนบักม่วง เราต้องการบักม่วงที่สุก นะครับ สุกหอมหวานสุกสีเหลืองๆนะครับนี่บักม่วงเขียวๆแก่ๆที่เราเก็บมาพับต่อเลย ที่เราเก็บมาเราก็ เอามาบ่มนะครับ ขั้นสำหรับขั้นตอนนี้พามาเบิ่ง วิธีการห่อถุงแก๊สนี่ครับนี่ห่อแก๊สเพื่อเอาไปเน็บ เพื่อบ่มบักม่วง เดี๋ยวมันจะมีวิธีการ เอ่อเลี้ยงบักม่วง นะครับ แล้วก็สิบอกเทคนิคการเลือกบักม่วงแก่บ่แก่พร้อม เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเบิ่ง ทีละขั้นตอน ช้าๆไปนำกัน นี่นะครับ อ้าวได้มาสองอันแล้ว ลังหนึ่งเขาจะใส่สี่อันนะครับ นี่เดี๋ยวเราพับแบบนี้ก่อนค่อยไปเบิ่งวิธีการบ่มนะครับ อันนี้ครับพับขอบลงมา แก๊สก็ใส่ประมาณ บ่เต็มซ้อนบันไดนะครับเกือบเต็มซ้อน นี่ครับแก๊สบ่มมะม่วงจะเป็นก้อนแบบนี้ แล้วก็พับ ต้องห่อดีๆนะครับบ่ซั้นมันแตกกระจายเนื่องจากว่าเวลาแก๊สทำงานไปแล้วสองมื้อสามมื้อ มันจะเป็นผงฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งแบบชัดๆอีกจักรอบหนึ่ง นะครับคลิปสั้นๆนะครับ นี่ครับให้มันแน่นนะครับ นี่ได้แล้วหนึ่งลังเขาจะใส่สี่อันแบบนี้นะครับ ใส่สี่มุมนะครับใส่สี่มุม อ่าสำหรับบักม่วงที่ดิบๆแบบนี้ นะครับแต่ถ้าบักม่วงมันเริ่มอ่าสุกแน่บ่ แล้วนะครับแก่จัดๆเราอาจจะใส่แค่สองอัน นะครับก็ใส่สองมุม นะครับ สองมุมใส่ช่วงกลางๆนะครับค่อยเบิ่ง คลิปวิธีการบ่มแบบละเอียดคลิปนี้พามาเบิ่ง วิธีการ ห่อแก๊สเนาะ ห่อแก๊สนะครับเพื่อเตรียมบ่มมะม่วงแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ